อยากให้ทั้งพี่ปอนแล้วก็น้องภูวินนะคะ เรานอกสคริปต์ได้ไหมเนี่ย
ยังไงครับ
อยากให้ทำอะไรเหรอครับ
เอางี้อยากให้ทั้งสองคนนะคะบอกถึงความห่วงใยความรู้สึกกันนะคะที่แบบมองตากันและกันแล้วก็บอกความสิ่งในใจก้นบึ้งของหัวใจที่มีต่อกันนะคะ ว่าอย่างไรกันบ้าง อยากให้พูดถึงเอางี้ละกันสโคปให้ความห่วงใยที่มีต่อกันและกัน
อ่ะ
อย่างสุดซึ้ง จากก้นบึ้งหัวใจโอ้ยเยอะตัวเองเนี่ยอ่ะเริ่มพี่ปอนก่อนเลย
ครับ ก็ด้วยความที่เราสองคนรู้จักกันมาปีกว่าๆแล้วก็เติบโตกันมาด้วยกันนะครับเขินเขินอะไร
มองตากันด้วยนะ
ก็เติบโตกันมาด้วยกันแล้วก็เห็นว่าน้องเติบโตขึ้นมากๆเลยแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆคือเราก็อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้น้องก็ พูดยังไงดีอะบอกผมไม่ถูกเลยครับผม
อุ้
มันเยอะไปหมดเลยครับ
ย
ใช่แต่ก็ น้องเขาเป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วเขาตั้งใจจริงๆครับผมอย่างวันนี้เขาก็บอกผมว่าแบบแบบตื่นเต้นมากเลยพี่จะทำไงดี
อืม
ก็
แล้วภูวินล่ะจ๊ะ
แล้วยังไงต่อดีอ่ะ
แล้วภูวินล่ะจ๊ะ
<laughs> ผมนะครับ
ครับ
ก็จริงๆผม ไม่ค่อยได้รู้สึกว่าผมเป็นห่วงอะไรพี่เท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่าไม่จริงๆจริงๆคือผมไม่ได้หมายความว่าแบบเอ้ยไม่ใช่แบบความ feeling เป็นห่วงแต่ว่าผมไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยพี่มีอะไรที่ต้องปรับปรุงหรือพี่มีอะไรที่แบบเอ้ยเราไม่ขัดกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้ากันได้ดีมากแล้ว
อ่า อืม
ขอบคุณมากครับที่เข้ามาในชีวิตผมแล้วก็
โอ้ย landing ดีมากเลยอ่ะจบสวยมากเลยขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตผม ประโยคนี้ ใส่แฮชแท็กเลยนะคะขึ้นเทรนด์ทวิตให้ได้นะคะแฟนคลับจ๋าเอาขึ้นเทรนด์ทวิตไปเลยนะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตผม ฟังเราปลื้มตามฟินตามนะอ่ะเอาล่ะนะช่วงท้ายนี้นะคะก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยเดี๋ยวให้พูดถึงนะคะอวยพรให้กับทุกท่านในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็แบบในเรื่องของสุขภาพด้วยอะไรด้วยค่ะอยากให้ฝากถึงค่ะ
ได้ครับได้ ใครก่อนดีครับคุณภูวินก่อนเลยก็ได้ครับ
เอาผมก่อนกัน
น้องวินก่อนเลย
ผมขอถามทุกคนก่อนละกันปีนี้เป็นไงกันบ้างครับ อ่ะ ไม่ว่าจะยังไงผมเชื่อว่าปีนี้เป็นปีที่เต็มไปด้วยประสบการณ์สำหรับทุกๆคนนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีหรือประสบการณ์ที่ร้ายเนี่ยผมเชื่อว่าปีหน้าจะต้องเป็นปีที่ดีกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับและขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างให้เต็มที่ในปีหน้านะครับ Happy New Year ครับ
พี่ปอน
ก็เคยได้ยินไหมฮะที่ไม่มีความสุขไหนเทียบเท่ากับความสุขกับการที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักครับผมก็ สำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับผมปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าเราต้องผ่านเรื่องราวกันมาเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมรู้สึกว่าการที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักเนี่ยในทุกสถานการณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับยังไงก็อยากให้ทุกๆคนนะครับผมได้กลับไปอยู่กับทุกๆคน คนที่ทุกคนรักนะครับในปีใหม่ปีนี้นะครับ
อื
Happy New Year ครับ
ม เย้ แล้วผลงานนะคะ เห็นแบบในช่อง GMM มี teaser ซีรีส์ด้วยฝากหน่อยสิ ผลงาน
ถามหน่อยเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวเป็นยังไง อยากดูกันหรือยัง อยากรู้พล็อตกันหรือยัง เพราะผมก็อยากผมก็ยังไม่รู้
อ่ะฝากถึงผลงานดีกว่า อ่ะใครก่อนก็ได้
ครับผมก็สำหรับซีรีส์ของพวกเราปีหน้านะผมก็มีเรื่องเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวนะครับ โอ้โห
แล้วทำไมต้องสบตาน้องภูวินด้วยอ่ะ
เพราะว่าน้องเขาเรื่องนี้น้องเขาต้องค่อนข้างหนักเป็นพิเศษครับผมใช่
อืม
ก็มีเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวนะครับ
หนักนี่ก็คือน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผม
เขาเรียกว่าฟิตไงฟิตขึ้นใช่ยังไงก็เรื่องต่อไปพวกเราก็ตั้งใจกันทำมากนะครับก็
อ๋อ
แหวกแนวจากปลาบนฟ้ามากๆเลย
อืม
ใช่ก็จะทำให้เต็มที่ครับผมยังไงก็ฝากปาล์มกับหนึ่งเดียวด้วยนะครับผม
โอ้ยเพื่อนายแค่หนึ่ง
ปาล์ม
อ่
เดียว
ไงปาล์
า
อ๋อ
มกับหนึ่งเดียว
ไม่ได้เมื่อกี้ได้ยินเป็นปลาในหนึ่งเดียว แบบเอาปลาบนฟ้าเพื่อนายรวมกันงง
เออ อ่ะโอเคก็คือฝากติดตามผลงานด้วยนะคะสำหรับน้องปอนกับน้องภูวินนั่นเองค่ะแต่ว่าช่วงท้ายนี้ยังมีอีกหนึ่งบทเพลงใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะมีเซอร์ไพรส์ด้วยตอนท้ายที่เราเตรียมกันบนในห้องเมื่อกี้ที่เราบอกว่า เดี๋ยวหลังร้องเพลงเดี๋ยวหลังร้องเพลง เดี๋ยวหลังร้องเพลงเราจะเซอร์ไพรส์นะคะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้ร้อง
ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยวช่วงที่จะไปฟังเพลงเพราะๆเดี๋ยวให้ดื่มน้ำก่อนคอแห้งไหม